เจมส์บอนด์เวลาแกจะไปสอบ purser เขาจะทดสอบความอดทนของแก เขาจะมัดแกกับเก้าอี้อย่างนี้ เขาจะดูซิว่าแกแก้ปัญหาอย่างไรอะนะ นี่เป็นวิธีสอบที่เขาไม่เคยเปิดเผยเลย เอาละจะยกตัวอย่างข้อสอบง่ายๆระหว่างที่แกโกรธฮานิเกนเบียร์ผลิตที่ประเทศอะไร ฉันเคยกินเดลิโอที่ผลิตที่ขอนแก่นนะฮะเนเธอร์แลนด์ว่าไอ้โง่เอ้ย
เอออะไรวะ
แล้วฉันจะบอกว่าถ้าเกิดอยากจะกิน English tea ขึ้นมาอะไรที่ต้องกินกับสโคนล่ะ
อืม English เหรอ
นมข้นหวานตราเรือใบสิ ฮ่าฮ่า บ้าไปแล้ว ที่กินกับสโคนน่ะมันก็คือ clotted cream และสตรอเบอรี่แยมเว้ยไอ้โง่ จะเอาไปเสิร์ฟกับนมข้นหวานอย่างนั้นแหละในขณะที่แกมัดกับเก้าอี้อย่างนี้ เขาก็จะถามแกอีกว่าทำไมถึง First Class แล้วไม่เป็น Super First Class ตอบได้ไหมอ่ะ อ้อยอย่าเอาประเด็นอย่างนี้มาเล่นดีกว่านะ ก็เพราะมันเป็น First Class อยู่แล้วอะสิ รู้ไว้ซะ แล้วแกรู้ไหม MI6 ประกาศว่า Stand by เป็น Target Flight แล้ว แกรู้ไหม นี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย มันเป็นสิ่งใหม่มากเลย MI6 คิดได้เสมอนะ จริงไหม
จอดรถฉี่ข้างถนนอีกแล้ว ไม่เข้าใจบอกกี่ครั้งไม่เชื่อไม่ฟัง
โอ้ย อากาศดีมากเลยอ่ะ ดีใจที่คุณมายืนฉี่ข้างผมนะ แต่ผมว่าผมได้ยินเสียงดนตรีไทยทุกครั้งที่ผมมายืนฉี่ตรงนี้อะ
ก็แกฉี่ไม่เป็นที่เป็นทางอ่ะมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวกระปูแกก็บวมมาหรอก
มันเป็นอย่างนั้นเหรอผมว่าคุณขู่ผมมากเกินไปแล้ว ของผมมันก็มันบวมอยู่แล้วอ่ะกรรมการเห็นแกถูกมัดอยู่กับเก้าอี้อย่างนี้ก็อาจจะถามว่าวีลแชร์มีกี่แบบแกรู้ไหมฮะ ถ้าแกตอบไม่ได้ แกก็ตอบ all of above ไป แกรู้ไหมแล้วเครื่องบินมีกี่แบบแกเคยนับมั่งไหม <laughs> เรารู้ไว้ช่วยไม่ได้นะ พูดแล้วก็ภูมิใจวีลแชร์ที่ตอบเมื่อกี้คือ3แบบนะ <laughs> กรรมการก็ต้องหัวเราะเยาะแกเพื่อให้แกโมโหจำเอาไว้ แล้วที่แกไปฉี่ได้ไปฉี่ที่ไหนมั่งอ่ะกูไม่รู้จำไม่ได้กูฉี่ไปทั่วเลยในข้อสอบตอบเมลเบิร์น อ๋อวิกตอเรีย <laughs> บริสเบน จำได้ไหมที่ไหน ควีนสแลนด์ อ๋อเหรอใช่แล้วเยี่ยมจริงๆเอาละต่อไปคือขั้นตอนที่กรรมการก็จะเช็คประวัติแกว่าแกเคยด่าบริษัทไว้บ้างหรือเปล่าใน Facebook นะ สวยแล้วกู เต็มไปหมดเลยเนี่ย ชิบหายแล้ว ด่าไปหมดเลย D O D D Q V O C O D O T K F C K P C P S M I S O P ด่าหมดเลย เงบ แต่ vision ก็ผ่านนะสำหรับฉันเอาไปเลยเต็ม เอ็ม ผมมีเรื่องจะถามคุณเรื่องหนึ่ง IM ถามผมเสมอว่า ISOP ย่อมาจากอะไร
ไอ้ลูกศิษย์คนนี้สอนไม่จำ I service opposite procedure เย้
<laughs> เอ็บรู้ไหมรอบบริเวณเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดอยู่นะระวังตัวด้วย
เงิบแล้วไม่บอกกู